สวัสดีครับผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลา 20:30 นทางช่อง 28 นะครับกระแสวันนี้ยังเป็นมหากาพย์หวย30 ล้านอลเวงอยู่นะครับว่าตกลงแล้ว30 ล้านนี้จะเป็นของใครนะครับก็ล่าสุดนะครับทางรายการก็ได้มีการพูดคุยกับทางคุณฟ้าแล้วก็ทางครูเมตตาซึ่งเป็นญาตินะฮะอ้างว่าเป็นญาตินะฮะของครูปรีชาไปแล้วนะครับซึ่งเขาก็ยืนยันนะครับว่าคลิปต่างๆที่หลุดออกมานั้นนะฮะเป็นคลิปที่เรียกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกกองปราบหรือสอบสวนกลางเนี่ย สอบไปแล้วทำไมวันนี้ถึงได้หลุดออกมาและวันนี้เองคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์นะฮะ จากที่ มีคำพูดนะฮะของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้มีการออกบอกนะครับว่าในวันนี้เนี่ยน่าจะมีการออกหมายจับครูปรีชาวันนี้สื่อต่างๆไปรออยู่ปรากฏว่าหมายไม่ออก วันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับทางทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับเป็นเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับรวมถึงหมวดจรูญและป้าละวันครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นครั้งที่2ที่เรามาได้นั่งคุยกัน4คนอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครั้งแรกคือวันที่5ธันวา
รายการแรกเลย
รายการแรกมานั่งคุยกัน
เปิดของเรื่องนี้
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
วันรุ่งขึ้นคือวันที่6ธันวาก็จะเป็นวันที่ทางพี่จรูญหรือลุงจรูญเนี่ยนะครับมานั่งเจอกับทาง
อีกฝ่ายหนึ่ง
ครูปรีชา นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็เป็นประเด็นในสังคมเกิดขึ้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย เกือบ3 เดือนแล้วนะ
ครับผม
เรื่องก็ยังไม่จบนะฮะ
ครับ
สรุปคือมันยังไงกันแน่ทนายตั้มวันนี้กระแส
ก็ตอนนี้นะครับเรื่องเนี่ยมันก็มาเดินมาไกลแล้วคุณหนุ่มนะครับมันก็คงจะใกล้จบเร็วๆนี้แหละนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรื่องมาที่กองปราบเนี่ยเรื่องมันดำเนินการไปได้เร็วนะครับเพราะว่าเขามีพยานหลักฐานต่างๆเมื่อกี้ที่คุณหนุ่มพูดเนี่ยว่าเอ๊ะคนที่ชื่อฟ้าบอกว่าคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปเก่าที่เคยสอบไว้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือเรื่องจริงครับคลิปเนี่ยทางกองปราบเนี่ยเขาเคยสอบไปแล้วแล้วทางคุณครูแล้วก็พยานต่างๆเนี่ยได้รับแล้วว่าเป็นเสียงของตัวเองนะครับแล้วก็มีบันทึกยอมให้ดึงข้อมูลออกไปนะครับเมื่อเสียงออกมาทางกองปราบเอาเสียงมาให้ดูเนี่ยว่าใช่เสียงของทางฝ่ายนั้นไหมนะครับพ่อเขาแม่ค้าอะไรเงี้ยเขาก็ยอมรับไปแล้วว่าเป็นเสียงของตัวเองตอนนั้นเนี่ยทางกองปราบยังไม่ได้เอาเสียงที่เป็นจุดสำคัญให้ทางนั้นฟังนะครับเอาแค่ตัวอย่างแค่ต้นๆเท่านั้นนะครับทางนั้นก็ยอมรับไปแล้วถูกต้องแล้วล่ะครับแต่ทีเนี้ยสังคมก็เริ่มสงสัยแล้วอ้าวตอนนั้นทำไมกองปราบมียังไม่ดำเนินการเพราะว่าตอนนั้นเขาส่งสำนวนให้ภาค
ครับ
7 นะครับแต่ภาค 7 ไม่ได้เอาไอ้ตรงนี้ไปใช้
ครับ
นะครับทีนี้กองปราบเลยต้องดึงสำนวนกลับมาแล้วก็มาปัดฝุ่นทำใหม่ นะครับถึงจะต้องเอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาออกมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ทางฝั่งเขาวันนั้นนะครับทางฝั่งของฟ้าที่เขาบอกมาเขาบอกว่าทางทนายเองเนี่ยทนายตั้มเองเนี่ยก็น่าจะเคยพูดมาก่อนว่าเคยรู้ว่ามีหลักฐานตัวนี้อยู่แต่พอมาตอนนี้เขาบอกทนายตั้มบอกว่า ไม่เคยได้ยินมาก่อน
อ๋อผมบอกว่าผมรู้ว่ามีคลิปผมก็พูดมาหลายรายการนะพูดมาตลอดแม้แต่การโพสต์เฟซผมบอกว่าผมรู้ว่ามีคลิปแต่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเพราะผมไม่มีเส้นสายในเจ้าหน้าที่ที่จะไปขอฟังได้ผมรู้ว่ามีคลิปนะครับรู้ว่าประมาณไหนแต่ไม่เคยฟังก็เคยฟังพร้อมๆกับทุกคนเนี่ยแล้วผมคิดว่าทางตำรวจนี่เก็บไว้ค่อนข้างดีนะครับ
ฮะ ฮะ
ไม่มีการหลุดออกมาได้นะ
แต่ล่าสุดนี่ครูปรีชามาบอกแล้วบอกว่า จริงๆแล้วเขาฟ้องได้นะถ้าเกิดว่าเขาแค่ยอมรับว่าคลิปนี้เป็นเสียงเขาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาฟ้องได้รายช่องเลย
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาออกครับนะครับแล้วก็ไปยอมรับก่อนสิถ้าเกิดเขาไปยอมรับว่าเป็นเสียงของเขาแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความได้แล้วแหละนะครับว่าจะแจ้งความช่องอะไรก็ได้นะครับที่เอาไปลงนะครับแต่อย่างแรกเขาต้องยอมรับก่อนว่าเป็นเสียงเขาจริงๆ
อืม อืม ฮะ นี่ไงโอเคมาถามทาง หมวดบ้างไม่หมวดแล้วนะ
ครับผมลุง
รู้สึกวันนั้นประกาศในรายการผมจำได้เลยว่าขอไม่ให้ใช้คำว่าหมวดแล้ว
ใช่ครับ
ให้เป็นลุงดีกว่า
ดีกว่า
รู้สึกเสียใจเหรอฮะ
แน่นอนครับ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหน
ใช่ ใช่
นะฮะ
ใช่
ลุงครับรู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เหนื่อยไหมลุงจรูญ
เหนื่อยเหนื่อย
ท้อใจไหม
ท้อใจไม่ท้อ
ฮะ
เรื่องจริงมันรู้อยู่กับใจอยู่แล้วมันไม่มีท้อใจอยู่แล้ว
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนั้นนะฮะคุณฟ้าหรือว่าทางฝั่งของ คุณปรีชาเขาบอกว่าการที่ ลุงออกมาท้าสาบานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนทางสุดท้ายของคนไม่มีทางสู้แล้ว
ผมก็ไม่คิดอะไรมากแล้ว
เขาบอกว่าการที่จะคนจะมาสาบานได้คือมันเหมือนกับว่าต้องไม่มีหลักฐานอะไรแล้วแน่เลยถึงได้มีการออกมาสาบาน
เขาอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะผมพูดไม่เก่งเหมือนเขาอย่างนี้ดีกว่า
ทางคุณป้าว่าไงบ้างฮะรู้สึกยังไงสิ่งที่เขาออกมาพูด
อ๋อ มันเป็นความนับถือของเรานะคะ เรานับถือตรงนี้ มันเป็นความเชื่อของเรา
ครับ
ค่ะ เราคิดว่าเราทำไปด้วยความเชื่อแล้วก็ความศรัทธา
คือบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
นะฮะคือไม่ได้หมายความว่าไม่มีหลักฐานแล้วฉันจะต้องออกมาสาบานคงไม่ใช่อย่างนั้น
เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
จริงๆแล้วคุณหนุ่มเรื่องนี้ถ้ามองให้ลึกนะครับมันมีผลในเรื่องจิตวิทยาสูงมากนะไอการที่คุณลุงคุณป้าเนี่ยกล้าออกมาสาบานแล้วก็แช่งตัวเองถ้าเกิดว่าเป็นคนพูดโกหกหรือไปเก็บลอตเตอรี่ของใครมาเนี่ยนะครับจะต้องให้ตัวเองและครอบครัวชิบหายหมดเลยนะครับไม่มีคนบริสุทธิ์คนไหนไม่มีคนที่โกหกคนไหนหรอกที่กล้ามาสาบานคำนี้
อ่าฮะ ครับ อืม อืม จะกล้ามาพูด
นะครับ
อืม
อันนี้แหละผมว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์คุณลุงคุณป้าได้ระดับหนึ่งนะครับว่าที่ออกมาเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องโกหก
ครับ
นะครับ
ทีนี้คนต้องกลับมาถามทนายตั้มแบบนี้ ครั้งหนึ่งผมจำได้ว่าผมได้มีการพูดคุยกับเรียกว่า ตัวละครหลายๆตัวที่มันผุดขึ้นมาคือบอกตรงๆนะครั้งแรกที่ได้มีการสัมภาษณ์กันเนี่ย เป็นครั้งแรกที่คุณมานั่งในรายการเลยคือวันที่5กับวันที่6เนี่ย2วันเนี่ย
ครับครับ
ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีตัวละครอื่นๆตามอีกเยอะแยะมากมายทนายดอเด็ก หรือทนายดอชอคือทนายเดชานะผมพูดตรงๆเลยทนายเดชาดร.เทิดศักดิ์น้ำฟ้า
โอเค
นะฮะหรือโอ้โหคนอื่นๆเคยคิดว่าจะมีตัวละครเหล่านี้เกิดขึ้นมา
จริงๆแล้วเนี่ยทนายดาวเด็กเนี่ยเขาอยู่ฝั่งผมมาตลอดแล้วเขาก็ยืนยันว่าคุณลุงเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าของลอตเตอรี่มาตลอดนะครับ
เขาเคยพูดเหรอ
ก่อนหน้านี้ลองไปดูไลฟ์สดของเขาแรกๆตอนที่เขาผมออกมาเล่นประธานแมลงสาบแล้วตอนเขามีเรื่องกันอยู่พอดีนะครับพอผมออกมาเล่นประธานแมลงสาบเนี่ยเขาก็ออกมาชื่นชมผมมากเลยว่าอู้ทนายตั้มมันเก่งมันอย่างงู้นอย่างนี้นะครับทีนี้พอตอนหลังเนี่ยมันมีการไปขอโทษขอโพยกันแล้วผมก็ไม่พอใจผมก็เลยไปโพสต์นะครับว่า
อืม อืม
ใครใจไม่ถึงก็หลบไปคนรุ่นใหม่จะเดินนะครับแล้วมันก็เลยเกิดเป็นวิวาทะโต้ตอบกันไปมาหลังจากนั้นเขาก็เลยพลิกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ คือเรียกว่าสวนทางทนายตั้มตลอด
ก็สวนตลอดเลยครับนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ายังไงเรื่องข้อเท็จจริงข้อกฎหมายอะไรออกมาเพื่อที่จะหาชี้ช่องให้กับทางฝ่ายใครหาช่องให้กับทางฝ่ายที่ผิดนะครับอันนี้ผมว่าสังคมน่าจะรู้
นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมขออนุญาตเอาสิ่งที่ทนายเดชาเนี่ยเคยพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เอ๊ะทำไมนะวันนี้เนี่ยถ้าเรามั่นใจว่าเรามีหลักฐานทำไมถึงไม่ไปขอเพิกถอนเงินที่อายัดเอาไว้
อ๋อครับผม
นะฮะที่วันผมเคยถามอีกทีหนึ่งแล้ว
ครับครับ
รวมถึงอีกมากมายหลายประเด็นเลยนะครับที่ทั้งดร.เทิดศักดิ์เองหรือทนายเดชาเนี่ยเขาได้มีการตั้งคำถามนะฮะและสุดท้ายวันนี้คงต้องถามด้วยว่า
ครับ
ถ้าเรื่องมันออกมาแล้วมันพลิกล็อกจริงๆเราจะทำยังไงต่อไป
ครับผม
นะอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะฮะเมื่อกี้ถามทิ้งไว้เรื่องของทางทนายเดชา
ครับผม
นะฮะครั้งหนึ่งแกมานั่งตรงนี้แกก็บอกว่าแกเป็นกำลังใจให้นะแต่ไม่รู้ข้างในแกเข้าใจอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านี่ผมไม่รู้แต่แกพูดออกมาเป็นกำลังใจให้แต่แกบอกว่าขอให้ไปหามาให้เจอคือหนึ่งเนี่ยนะฮะแกอยากจะรู้นะครับว่าทำไมนะเงิน
ครับ
24-25 ล้านบาทเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะฮะ ถูกทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาได้มีการไปไต่สวนฉุกเฉินแล้วก็ขอคุ้มครองชั่วคราวอายัดเงินเอาไว้
ครับผม
ทางนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีหลักฐานจริงทำไมถึงไม่ขึ้นศาลไปแล้วก็ไปขอเพิกถอนและเอาหลักฐานแล้วไปยืนยัน
ต้องบอกก่อนนะว่าการที่ศาลเนี่ยมีคำสั่งในเรื่องฉุกเฉินนะครับให้อายัดเงินไว้ชั่วคราวเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าศาลเห็นว่าเป็นของทางฝ่ายนู้นถึงอายัดแต่ว่าเขาเห็นว่ามีกรณีพิพาทเกิดขึ้นแล้วมันเป็นการไต่สวนแค่ฝ่ายเดียวนะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะไปเพิกถอนได้ตลอดแหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะต้องใช้สติปัญญานิดนึงนะครับเพื่อที่จะดูตามขั้นตอนว่าเวลาเนี้ยมันเหมาะสมไหมเวลานี้เหมาะสมหรือยังนะครับดีอย่างที่คุณลุงคุณป้าเนี่ยเขาไม่เคยกดดันผมนะครับว่าเฮ้ยต้องเอารีบเอาเงินมาคืนคุณลุงคุณป้าบอกอยากจะให้ความจริงปรากฏก่อนนะครับถึงจะ
ครับ ครับ
ไปค่อยทำเรื่องถอนก็ได้ซึ่งเรื่องนี้ผมเห็นด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่ผมเฝ้ารอมาตลอดเนี่ยยังไม่ทำอะไรมากตอนนี้เพราะว่าผมรอทางตำรวจสรุปสำนวนก่อนถ้าตำรวจสรุปสำนวนได้แล้วนะครับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรชัดเจนแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่ใช่เรื่องยากและที่เราจะไปทำเรื่องถอนเอาให้ทีเดียวให้มันจบแล้วก็ผ่านไปเลย
ครับ คือทนายตั้มกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าการไปขอเพิกถอน เงินที่ทางศาลท่านอายัดเอาไว้เนี่ยอาจจะต้องเอาหลักฐานบางตัวที่ไปเปิด
ก็ ด้วยครับตอนแรกเนี่ยที่
ทางฝั่งนู้นเขาอาจจะรู้สึกเรามีหลักฐานนี้มีพยานตรงนี้เดี๋ยวเขาอาจจะมาแก้เก้ออะไรได้อีก
อย่างที่คุณหนุ่มพูดถูกต้องที่สุดเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดแบบนั้นว่าถ้าเกิดเราไปขอไต่สวนนะครับเพื่อที่จะขอเพิกถอนการไต่สวนครั้งนั้นนะครับเดี๋ยวทางนั้นเนี่ยเขาจะต้องรู้ว่าเรามีหลักฐานอะไรบ้างอย่างแรกนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดตำรวจสรุปสำนวนมาแล้วก็ชี้ชัดไปได้ว่าใครเป็นเจ้าของจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะไปทำเรื่องนะครับแล้วก็จะหมายเรียกตำรวจนะครับแล้วก็หลักฐานต่างๆเนี่ยเอาไปไว้ในสำนวนแล้วก็ค่อยทำเรื่องขอเพิกถอนได้
อืม ครับ ครับ
ไม่ได้รีบเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันนะครับไม่ใช่ว่าเขาท้ามาแล้วผมต้องไปทำทันที
อืม ฮะ ครับ
นะครับ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยทางอาจารย์จักริดซึ่งเป็นทนายอีกท่านหนึ่งมานั่งอยู่ด้วยวันนั้นได้ดูอยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ดูครับผมดูอยู่
แกก็พูดมีเหตุมีผลนะแกก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของทางคุณลุงเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่แกก็อาจจะไม่ได้ยากจนขนาดจำเป็นจะต้องเอาเงินก้อนนั้นมาใช้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เรื่องนี้คุณลุงมองยังไง
ก็จริงๆนะผมเคยพูดมาหลายครั้งนะ
ฮะ
หลายที่
ครับ
ผมไม่จำเป็นหรอก ผมไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาดว่าจะต้องรีบใช้เงินใช้ทอง
คือถ้าศาลท่านอายัดไว้ก็อายัดไว้ก่อนได้
ก็ไม่เป็นไร ผมเคยพูดมาก่อนแล้วว่าผมไม่ได้รีบใช้
อืม ครับ
ถึงแม้ว่าไม่ถูกลอตเตอรี่ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนเลย
อืม เราก็อยู่ของเราไปอย่างนี้ได้
ใช่ผมอยู่ได้ใช่
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้ไปต้องรีบร้อนดีกว่าการที่จะเอาหลักฐานไปเปิด
ใช่
ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นเขาเห็นว่าเรามีอะไร
ครับ
ผมถามอย่างนี้ สุดท้ายมันแบ่งกันได้ไหม
มันไม่ได้หรอกมันจะไปได้ได้ยังไง มันไม่ได้ผมซื้อมาก็มือมันจะไปแบ่งให้เขาทำไม
จริงๆคำถามนี้มันน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายที่ผมถามในรายการนะ
อยู่ๆ ใช่ ก็ไม่
แต่ผมใจร้อนอยากรู้ไงผมถามไปก่อนเลยเนี่ย
ก็ผมซื้อมาก็มือเนี่ยจะไปแบ่งให้ใครก็ไม่รู้มาบอกว่าเป็น อะไรแล้วนะมันอ้างอะไร
ทำบุญร่วมกัน
ทำบุญ รวมกัน
ทำบุญร่วมกัน
ทำบุญร่วมกัน
จริงหรือเปล่าครับอันนี้ผมขออนุญาตถามส่วนตัวนะจริงหรือเปล่าวันนั้นน่ะ
ใช่
มันมีกระแสข่าวที่มันหลุดออกมานะฮะจากทางลึกนะ
ครับ ครับ
ที่เขาพูดกัน วันนั้นวันที่ไปอยู่ที่สภ.นะครับ เขาบอกว่าทาง คุณลุงจรูญเนี่ยไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณลุงได้มีการให้ ทางป้าพัดเขียนเลข 700จริงหรือเปล่าอันนี้
ใช่ จริง
ทำไมถึงให้เขียนฮะ
ก็อยากจะรู้ว่า ไอ้ที่เขียนไว้บนซองหน้าซองนะ มันจะเหมือนกับที่ผมให้เขาเขียนหรือเปล่า
อ๋อคือที่มาแอบอ้างเหมือนกับเขามาแอบอ้างว่าพอไปถึงเสร็จเขาบอกคุณลุงว่าไงครับว่า
ใช่
ลอตเตอรี่นะของฉันเขาฉันขายคนนี้ไปขายปรีชาไป
ครับ ครับ ครับ
ทางลุงจรูญก็เลยบอกว่างั้นเขียนเลข700มา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นจริงหรือเปล่าครับที่ทางฝั่งของครูปรีชาเขาพูดมาคำหนึ่งว่างั้นก็ win-win เขาพูดคำนี้ไหม
พูด
win-win
พูด
แล้วไอ้คำว่าคนละครึ่งเนี่ย15 ล้านเนี่ยใครเป็นคนพูด
แต่อันนี้เขาไม่ได้ละเขาไม่ได้พูดกับผมนะ
ฮะ
ไอ้คำว่าแบ่งกัน15 ล้านก็ไม่ได้พูดกับผม
อ๋อเขาไม่ได้พูด
เพียงแต่พูดว่าไอ้เรามีบุญร่วมกัน แล้วก็วินวินอะไรลักษณะเงี้ยเหมือนก็ จะขอแบ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ความหมายก็คือ ขอแบ่ง
อืม
เรื่องแบ่ง15 ล้านเนี่ยอยู่2ครั้งครั้งแรกก็ในรายการคุณหนุ่มมาแหละ
ครับ
ที่เขา
มานั่งคุยวันนั้น
ที่นั่งคุยวันนั้นแล้วก็วันที่เขาเจอกับผม
ครับ อืม
นะครับที่เขาบอกว่าผมอ้างว่าเป็นเจ้าที่จากกระทรวงยุติธรรมเลยเนี่ยนะครับซึ่งผมก็เอาคลิปชี้แจงมาตลอดเวลาแล้วผมบอกว่ามาจากทางมูลที่ทีมงานทนายประชาชนไม่เคยบอกเลยว่ามาจากกระทรวงยุติธรรม
อืม อันเนี้ยเขาบอกว่าเขายืนยันว่าทางมีเหมือนกับไอ้โม่งอ่ะที่เข้าไปแล้วก็อ้างตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่จากกระทรวงยุติธรรม
ครับ ก็ผมก็มีคลิปตอนที่คุยกับเขาผมก็เอามาเผยแพร่ลงใน Facebook บอกอยู่แล้วว่าผมบอกมาจากมูลที่ทีมงานทนายประชาชน
เขาบอกมี 2 คนด้วย
ใช่แล้วครับผมไปกับทีมงาน2คน
ใช่ไหมมี2คน
ถูกต้องครับนั่นแหละไอ้โมงที่เขาบอกก็คือคงหมายถึงผมมาแหละนะครับแต่ว่าไม่เคยแอบอ้างนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้คือถ้าเกิดว่าได้มีการสอบสวนก็ ไม่
ไม่ได้กังวลอยู่แล้วครับเพราะว่าเรามีหลักฐานแล้วเพราะเรารู้ว่าเวลาไปคุยกับคนแบบนี้นะครับเราจะต้องบันทึกไว้
ได้กังวลซึ่งไม่เกี่ยวอยู่แล้ว คนแบบนี้
ก็แบบที่เป็นอยู่แบบนี้ครับนะครับไม่งั้นเนี่ยเห็นไหมกลายเป็นว่าเข้าไปพูดอย่างแล้วกลายเป็นอีกอย่างเลยฉะนั้นเนี่ยผมถึงคิดไว้ก่อนแล้วผมถึงต้องมีการบันทึกไว้นะครับว่าเราคุยอะไรกันบ้าง
อ่าอ่า อ่า ครับ อืม ได้มีการพูดคุยกับทางฝั่งนู้นเขาบ้างไหมฮะลุงได้มีการพูดคุยกันไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ทางเจ๊กงเจ๊เกียววันนั้นได้ไปเจอกันที่ตอนสาบานได้คุยอะไรกันไหมฮะ
ไม่คุย ไม่ได้คุย
ไม่คุยเลย
ค่ะ
แกก็ยืนอยู่ข้างๆ
ค่ะ
ครับ
หน้ายังไม่มองเลยค่ะ
อุ้ยทำไมอะฮะ
ก็รู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
อืม
ว่าใครมัน ไม่อยากพูดคำหยาบ
<laughs>
แต่ผมเป็นคนพูดอย่างนั้นจริงนะ ลักษณะนิสัยของผมมันเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืม คือฟังแล้วมันก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะฮะมันมีเรื่องแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะเนอะ
ไม่เหนื่อยคุณหนุ่มเดี๋ยวใกล้แล้วล่ะครับผมว่าตอนนี้มันใกล้จะคลี่คลายแล้วเพราะว่าตอนนี้ทางสอบสวนกลางแล้วกองปราบเนี่ยเขาลงมาทำคดีอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นในพลตำรวจทิติราชแล้วก็ท่านผู้การกองปราบนะครับว่าท่านจะทำเรื่องนี้ให้กับสังคมรับรู้ทำความกระจ่างได้นะครับ
พูดถึงเรื่องนี้ผมขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งไม่รู้จะมันจะสมควรในการพูดหรือเปล่าหรือถามหรือเปล่านะฮะแต่มันอาจจะจำเป็นนะผมว่าสังคมคงจะอยากรู้ กรณีที่มีข่าวออกมาบอกว่า เอ๊ะแบบเนี้ย มันมีเรื่องราวของสาย dark
อ๋อ
ถูกไหมฮะบอกว่าถ้าเกิดว่าอ้าวเรื่องนี้ทางฝั่งถ้าลุงชนะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเท่ากับทางภาค7นี่เขา
ครับ
เสียหน้าเนี่ย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
มันก็ส่วนหนึ่งอะครับเพราะว่าตอนที่ไปภาค7เนี่ยสำนวนเนี่ยเขาไม่ได้ดูเรื่องพยานที่เป็นวิทยาศาสตร์เลยเขาไปดูเรื่องพยานบุคคลนะครับแต่ในเรื่องสาย dark ที่เมื่อคืนแชร์กันเยอะๆนะครับที่มีทนายคนหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ระดับผู้การเนี่ยครับมาเป็นกุนซือของฝ่ายนั้นนะครับแล้วคิดเหรอว่าทางเขาไม่รู้จักกับอัยการรู้จักกับศาลเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเขาต้องเล่นทั้งบนดินใต้ดินแล้วก็หัวเราะ
ทนายดอเด็กอีกแล้ว
สนุก ทนายดอเด็กอีกแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เลยสังคมก็เลยวิจารณ์กันกว้างขวางนะครับว่าเอ๊ะแล้วสมมติว่าถ้ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย
จะทำยังไง
คุณจะไม่สู้เลยเหรอคุณจะต้องถ้ามันมีสาย dark สายมืดมาเนี่ยแล้วเราจะไม่สู้เพื่อความถูกต้องหรือไง
ไอ้คำว่าสาย dark ของเขาคือว่าเขากำลังจะบอกว่า คือทางฝั่งนู้นเขาเป็นถึงนายตำรวจระดับผู้ใหญ่ ถูกไหมฮะ
คือจะใช้ทุกวิถีทางอะแหละ
เขาก็ต้องมีอะไรที่มา protect ตัวเขา
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัยการเรื่องของอะไรที่เขาพูดมานะฮะ
นั่นแหละครับเขาน่าจะรู้ข้อมูลภายในมานะครับถึงเอามาพูดเนี่ยนะครับ ทีนี้
แต่พูดไปแบบนี้มันเหมือนไม่เป็นการไปหมิ่นทาง
ไม่รู้ว่าก็ดำเนินคดีเขาไปเองดิครับใครที่รู้สึกว่าหมิ่นว่าคนนี้เขา
มันเป็นข้อเท็จจริงที่เขาลงอย่างนั้น
ใช่ครับเพราะว่าเขาชอบหลุดออกมาอย่างนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับการไลฟ์สดของเขาอะครับ
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับนี่เพิ่งต้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับว่าเรื่องราวนี้จะจบลงยังไงแต่บางคำถามอยากจะรู้ตอนจบคือลุงบอกแล้วไม่มีการแบ่งยังไงไม่มีทางไกล่เกลี่ยแน่นอน
ไม่คุณลุงเขายืนยันนะของเขาไปไกล่เกลี่ยยังไงนอกจากว่าทางเขามารับสารภาพอะนะครับมารับสารภาพแต่ว่าไม่มีส่วนแบ่งในเงิน นะครับแต่ว่าโทษก็จะน้อยลงเท่านั้นเองนะครับ
แต่เงินเนี่ยไม่มีทางคืน ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ <laughs> ลุงกระยิม <laughs> อ่ะโอเคพักสักครู่ผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับวันนี้ผมสัมภาษณ์ก็ต้องคอยระวังตัวเหมือนกัน
ทำไมครับ
เพราะแฟนคลับทั้งประเทศ
อ๋อ
สังเกตไหมฮะตอนนี้เนี่ยใครมาพูดเข้าข้างครูปรีชาเนี่ย เป็นจำเลยสังคมเลย
ก็คงประมาณนั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ดูออกครับว่าอันไหนเรื่องจริงไม่จริงนะครับ
ฮะ รู้สึกยังไงบ้างฮะตอนนี้ที่มีคนรู้สึก รักเราแล้วมาโปรเทคตัวเราทั้งเกือบจะทั้งประเทศนะผมว่า 100% เนี่ย 95% เนี่ย มาอยู่กับทางลุงหมดเลย
ก็ขอบคุณเขานะที่เขาเข้าใจ ขอบคุณจริงๆ
ทางป้าล่ะครับรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนกันค่ะขอบคุณที่เชื่อมั่นในครอบครัวเราค่ะ
ฮะแต่สิ่งหนึ่งฮะทนายตั้มคือมีบางกระแสเขาก็บอกว่าทำไมถึงได้มีแต่การสอบฝั่งทางครูปรีชาฝั่งนี้ ทำไมถึงไม่มีการสอบ
คือต้องบอกก่อนว่า เราไปสอบตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนกองปราบเขาแล้วเนี่ยคุณลุงไปสอบต้อง 6-7 ชั่วโมงนะครับเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เนี่ยที่ตอนนี้กองปราบเข้ามาสอบของทางฝ่ายนั้นซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่ามันมีข้อพิรุธบางอย่างนะครับเขาต้องจับพิรุธให้ได้นะครับเพราะว่าคำให้การเขาคราวที่แล้วเนี่ยมันขัดกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่กองปราบมีเขาเลยต้องเอาทางนั้นมาสอบอีกนะครับแต่ทางเราเนี่ยเราก็ให้การไปตามเนื้อผ้าตามเรื่องจริงแล้วมันไม่มีอะไรขัดแย้งเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปสอบเราอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม ครับ อ่าฮะ ไม่จำเป็นต้องสอบอีกแล้ว
ก็ถ้าเกิดว่ากองปราบเรียกมาเรายินดีนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาต้องการตัวเราไปสอบหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าตามความเห็นของผมมันไม่จำเป็นหรอกครับเพราะคุณลุงไปพูดก็เหมือนเดิม
ครับ ฮะคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สภ.
ครับผม
ถูกไหมฮะสภ.เสร็จถูกส่งมาที่กองปราบ
ครับ
นะฮะกองปราบไปสอบสวนกลาง
เราไปภาค 7
แล้วก็ไปภาค 7 อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้กลับมาที่กองปราบอีก
ใช่ครับ
ถ้ากลับมาที่กองปราบครั้งนี้มันยังไม่จบไม่สิ้นอีกจะไปที่ไหนฮะ
ไม่ไปแล้วครับก็ถ้าเกิดกองปราบไม่จบมานะครับก็คงจะต้องส่งฟ้องศาลนะครับสมมุติว่ามีความเห็นว่าคุณลุงเป็นฝ่ายเก็บได้จริงๆนะครับก็เราก็ไปสู้คดีในศาลแล้วแหละ
จะไปร้องที่ไหนอีกไหม
คงไม่ร้องแล้วครับนะเราไปสู้ในศาลยุติธรรมเลย
เพราะเราก็ทำถึงสุดๆแล้ว
ก็สุดแล้วครับนะครับ
ฮะในมุมของอีกฝั่งหนึ่งเขามีคนที่มองว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นของครูปรีชาคือดร.เทิดศักดิ์ นะเขาได้มีการออกมาพูดนู่นนี่นั่น เรื่องนี้นายตั้มมอง
คืออย่างนี้ครับด็อกเตอร์เนี่ยผมจะต้องให้เขาแยกให้ได้ก่อนว่าเรื่องไหนเรื่องความจริงอีกเรื่องไหนเรื่องมโนถ้าเขาแยกได้เนี่ยนะครับเขาก็จะรู้เลยว่าความจริงคืออะไรหรือถ้าเกิดว่าเขามองด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะครับแต่ถ้ามองด้วยใจไม่บริสุทธิ์เนี่ยเขาก็อาจจะหาหลักฐานอะไรมาเพื่อจะปั้นแต่งออกมาว่าไปทางฝ่ายนั้นได้นะครับหรืออย่างล่าสุดเนี่ย
อืม อืม ครับ
ที่บอกว่ามีคลิป อะไรคุณลุงเจรจาบนโรงพักนะครับผมก็บอกใครมีคลิปเอาออกมาเลยนะครับเพราะว่าทางนี้มีหลักฐานแล้วก็มอบให้เจ้าหน้าที่หมดทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าแต่งเรื่องแต่งราวมานะครับแล้วแต่งมันไม่เนียนอ่ะคุณหนุ่มแต่งออกมาแล้วคนก็ด่าเขากันนะครับทุกวันนี้เขาไปไลฟ์สดนะครับหรือเขาจะชอบก็ได้นะที่ว่าเวลาไลฟ์แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆแต่มันเป็นคอมเมนต์ทางลบทางนั้น
อืม ฮะ ครับ อ่า อืม
นะครับ
อืมทีนี้วันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าได้มีการตัดพยานของทางฝั่งนู้นไปแล้ว
ครับ
เหลือแค่5ปาก ถูกไหมครับทางฝั่งของทนายตั้มฮะทางของคุณลุงนี่
ยังเหมือนเดิมครับนะครับเรา
กี่ปากฮะ5
ก็มีไป5ปากตั้งแต่ต้นมีคุณลุงคุณป้านะครับแล้วก็พยานใหม่อีก3คน
ครับ
นะครับเราก็มอบให้ทางพนักงานสอบสวนไปแต่ว่า ทางที่ศาลเนี่ยเรามีพยานต่างหากอีกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางวิทยาศาสตร์ซึ่งทางกองปราบเขาไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งไม่ว่าจะเป็นดร.เทิดศักดิ์นะฮะหรือทนายดอเด็กเดชานะครับ ประธานแมลงสาบประธานบอยคู่เขยคุณ หรือใครอีกก็ไม่รู้อีกหลายคนเนี่ยเขาจะพูดกันคำเดียวเลยว่ามันเป็นไปได้เหรอที่ทางครูเนี่ยจะจำแผงที่ซื้อไม่ได้
ครับผม มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่คุณหนุ่มมีรูปไหมครับเดี๋ยวให้รายการลงรูปตอนที่เขา
อืม
นักข่าวไปทำนะครับตอนนั้นน่ะ เขาขายกันตอนเย็นนะครับตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับไปทำข่าวกันเวลาแผงเขาเนี่ยเขาหันไปทางพระอาทิตย์ตกพอดี
อืม
เขามีร่มข้างบน
ครับ
มีหมวกนะครับมีแมสมีแว่นตา
อืม
ถามว่าคนที่ไม่ได้สนใจแล้วไม่รู้ว่าตัวเองจะไปซื้อรางวัลที่1ไปซื้อลอตเตอรี่ธรรมดาแค่1ชุดอะ
ตรงนั้นมี3แผงติดๆกันใช่ไหมฮะลุง
มีหลายแผงแต่มันไม่รู้ว่ากี่แผงนะผมจำไม่ได้แต่มีหลายแผงที่ตั้งเรียงกัน
อ่าฮะ ตั้งเรียงกันแต่ลุงจะจำไม่ได้เลยว่าไปซื้อตรงแผงไหน
ใช่ ใช่ใช่แต่ซื้อในบริเวณนั้นแหละ
ฮะ เรื่องของคลิปที่หลุดเขาบอกมีคลิปอันนึงซึ่งเห็นว่าทางลุงเองเนี่ยไปก้มเก็บได้อันนั้นเราก็ไม่เคยเห็น
ผมเชื่อว่าไม่มีผมก็ยืนยันมาตลอดนะครับคือคุณหนุ่มผมจะบอกให้ว่าเรื่องนี้ก่อนที่จะมีพยาน2คนที่มาใหม่ของทางภาค7นะครับ
ครับ
มีการพยายามจะทำคลิปออกมาแล้วนะครับเพื่อที่จะหาว่าคุณลุงหรือคุณป้าก้มเก็บตอนแรกบอกคุณป้าก้มเก็บนะครับแต่ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นคุณลุงนะครับแต่ปรากฏว่าคลิปมันไม่ผ่านคืออะไรคือมันจับสังเกตจับพิรุธจับอะไรได้ต่างๆว่ามันไม่ใช่ของจริงเพราะว่ามันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าทำวันที่เท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนแผนเลยใช้พยาน2คนทำให้สำนวนเนี่ยมันเติมเต็มนะครับกลายเป็นมีคนที่ทำอยู่ที่
อืม ฮะ
ศาลคนหนึ่งนะครับเป็นคนเห็นทางฝ่ายนั้น ลอตเตอรี่โผล่มาขนาดนี้นะครับและอีกคนหนึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่ที่ในจังหวัดนะครับเป็นเห็นว่าคุณลุงบอกว่าเอ้ยหวยหายเอ้ยใครทำหวยตกนะครับก็เลยเก็บไปพยาน2คนนี้ที่มาแทนคลิปเนี่ยเพราะว่าจะต้องการเติมเต็มในสำนวนเพื่อที่จะให้คุณลุงเนี่ยถูกแจ้งข้อหาให้ได้
อืม ฮะ อืม
นะครับ
ทางทนายเดชาเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่า คดีเนี้ย ทางเราจะชนะได้ก็ต่อเมื่อเราต้องจำให้ได้ว่าใครเป็นคนขายหรือว่าซื้อแผงไหน
ไม่จำเป็นเลยครับไม่จำเป็นเลยเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่กล่าวว่าของเราเนี่ยของเขาใช่ไหมครับเขาเป็นฝ่ายกล่าวอ้างเนี่ยเขาต้องนำสืบให้ได้ว่าเป็นของเขาเพราะอะไรซึ่งที่ผมยืนยันคุณหนุ่มตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเขาไม่มีพยานอะไรหรอกนะครับนอกจากพยานบุคคลเท่านั้นและมี40กว่าปากปรากฏว่ากองปราบตัดไปเหลือแค่ 5-6 ปากเพราะว่าไอ้พยานที่เหลือเหล่านั้นมันไม่ใช่ประจักษ์พยานนะครับและไอ้5-6ปากเนี่ยถ้าเกิดมันเกี่ยวกับประเด็นคดีแล้วมันเป็นการเท็จเดี๋ยวจะลองดูนะครับภายในอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยจะถูกดำเนินคดีกันกี่คนนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปสืบเลยว่าเราซื้อมาจาก
หรือห้า ฮะ
แผง1แผง2หรืออะไรเราก็จำได้ว่าเราซื้อมาจากบริเวณนี้มันพอแล้วมันเพียงพอ
แต่ป้าบ้าบิ่นแกยืนยันว่าณวันนั้นเนี่ยแกก็ยังยืนยันคำเดิมพูดกับตำรวจทางกองปราบที่ไปสอบปากคำแกก็บอกว่าสุดท้ายแกก็ยังพูดความจริง
ก่อนหน้านี้มีป้าคนหนึ่งหายไปก่อนที่จะมาเจอตำรวจนะผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะครับหายไป3วันนะครับคุณหนุ่มคิดว่าเขาไปทำอะไรล่ะ
อืม
พวกนี้เขารู้การทำงานของตำรวจกองปราบว่ากองปราบเนี่ยจะต้องซักอะไรยังไง ป้าคนนั้นเนี่ยเลยต้องเอาไปถูกเก็บไว้ใน safe house เพื่อที่จะซ้อมหนักอยู่ 2-3 วันนะครับ
เซฟเฮาส์ของใครล่ะ
safe house ของทางฝ่ายเขาครับผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหน
แต่ไม่รู้ว่าใคร
ครับผม พอไปสอบมาเสร็จปรากฏว่ากองปราบก็ไปเอาตัวมานะครับไปซักใช้เวลา 6-7 ชั่วโมงถึงแม้เขาจะไม่รับสารภาพนะครับว่าโกหกแต่อย่างน้อยกองปราบก็ได้อะไรที่สำคัญมาหลายๆอย่างนะครับว่าเขาให้การขัดแย้งกันยังไงนะครับเพราะว่าบอกง่ายๆเลยขนาดเอาเป็นตำรวจโดนซักนะ
อืม ครับ อือฮึ
กองปราบซักยังหลุดเลยนะครับแล้วชาวบ้านธรรมดาต่อให้เตรียมมาอาทิตย์2อาทิตย์ยังไงก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ไม่รอดมือตำรวจที่เก่งๆอย่างกองปราบหรอกครับ
ตัวทนายตั้มเองตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ณวันนี้ โจทย์เยอะ รู้ตัวเองไหมตอนนี้โจทย์เยอะ
ส่วนมากก็จะเป็นพวกนักกฎหมายทั้งนั้นนะครับส่วนมากที่เป็นโจทย์
ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
มันเป็นเพราะว่าทำคดีหวยนี่แหละผมว่านะครับแล้วพอทำคดีหวยแล้วคดีนี้มันเป็นความสนใจระดับประเทศขึ้นมาใครๆก็อยากทำคดีนี้ถ้าเกิดรู้ว่าวันนี้จะมีจุดนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากทำนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือคนรู้จักเยอะนะพอรู้จักเยอะเนี่ย
ฮะ
คดีอะไรต่างๆมันก็เข้ามานะครับมันก็เป็นธรรมดาครับที่ผมเป็นทนายเด็กกว่าคนอื่นเขานะครับแล้วมาทำคดีใหญ่ๆแบบนี้ ก็อาจจะมีคนที่ไม่ค่อยเอ็นดูไม่ชอบ
ฮะ
นะครับคุณหนุ่ม
แต่ทนายตั้มนี่คือเรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยทำรายการรายการหนึ่งที่ช่องหนึ่งนานมากคุณมาออกผมแรกๆเลยเนอะ
ใช่ เนี่ยใส่เสื้อตัวนี้ไปออกคุณหนุ่มเลยตอนนั้นทำคดีที่ช่วยเด็กที่ ทำอยู่อู่รถนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
ต้องติดคุกฟรีไป3 ปีจำได้เลยเนี่ยทำกับคุณหนุ่มอยู่
อืม ใช่นานมากนะจนวันนี้เนี่ยโอ้โหทนายตั้มเรียกว่าเป็นมีแฟนคลับเยอะเหมือนกัน
ก็มีบ้างครับคุณหนุ่ม
นะฮะ กังวลไหมว่าเรื่องในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย จากการที่เราเคยก่อร่างสร้างตัวมาจนทุกวันนี้เป็นทนายตั้ม เรื่องนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยพลิกเป็นอีกแบบหนึ่งไปได้
ผมไม่กลัวเลยคุณหนุ่มเพราะว่าวันนี้ผมคิดอยู่ว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าผลอนาคตมันจะเป็นยังไงผมจะพ่ายแพ้ในอนาคตหรือว่าจะพลิกไปยังไงนะครับไม่มีความกังวลนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าคุณลุงเป็นผู้บริสุทธิ์คุณป้าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ถูกกลั่นแกล้งจริงๆนะฉะนั้นผมตั้งใจทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าผลข้างหน้าจะเป็นยังไง
อืม ครับ แต่ก็สุดท้ายยืนยันนะครับว่า ยังไงก็จำไม่ได้สำหรับหน้าตาคนขายให้เรา
ครับครับ
แผงจำได้ไหม
บริเวณได้
บริเวณนี้จำได้แต่ถ้าเกิดวันนี้เขาขอสอบอีกยินดี
ยินดี
ยินดีพูดกี่ครั้งก็คำเดิม
พร้อม ที่เดิมอย่าคำเดิมที่เดิม
ถ้าครั้งนี้ทางกองปราบ ก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยได้จะทำยังไงต่อไปฮะ
ก็คงมอบหมายทนายดำเนินการ
ต่อไป
ครับ
โอ้โห หนักใจไหมเนี่ยผมถามผมเห็นแล้วผมก็
เป็นมหากาพย์คุณหนุ่มจริงๆตอนนี้ไม่หนักใจแล้วพอมากองปราบแล้วเบาใจขึ้นเยอะนะครับตอนแรกที่อยู่อีกหน่วยงานหนึ่งค่อนข้างจะหนักใจนะครับเพราะว่าเรายื่นพยานหลักฐานอะไรไปเขาก็ไม่ได้เอาไปใช้นะครับ
ฮะ ฮะ ครับคือเรียกว่ามันพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนี้หลายครั้งต่อหลายหน
คือตามความรู้สึกของผมเนี่ยข้อเท็จจริงไม่มีพลิกอยู่แล้วนะครับผมยังมั่นใจอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสู้คดีถ้าขึ้นศาลคิดว่ายังไงก็ชนะคดีนะครับเพราะด้วยพยานหลักฐานที่เรามีแต่ว่าความเห็นของตำรวจภาค 7มันไปแบบนั้น มันไม่ใช่ว่าการพลิกคือผมไม่ได้คิดว่าพลิกหรอกแต่เขามีความเห็นไปอีกแบบเท่านั้นเองนะครับ
ครับนะฮะอ้าวโอเคสุดท้ายคุณลุงอยากจะพูดอะไรกับประชาชนที่ยืนอยู่ข้างคุณลุงครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณที่เข้าใจนะ แล้วก็ ขอเตือนหน่อยก็แล้วกันว่า ดูผมเป็นตัวอย่าง
ครับ
ถ้ามันรวมหัวกันได้เมื่อไหร่นะ ลำบากอย่างผม
ถ้ามันรวมหัวกันได้เมื่อไหร่ ลำบากอย่างเรา
ครับ
โถแกจะร้องไห้คุณผู้ชม บ้าแล้วครับ
ก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่เชื่อมั่นในครอบครัวเรา แล้วก็ขอบคุณ ทีมทนายค่ะ ที่ยังคิดว่าจะช่วยไปกับพวกเราครอบครัวเราค่ะ
พูดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> นี่คุณหนุ่มไม่มีรายการไหนที่ออกมาแล้วร้องไห้เลยนะ <laughs> เพียงรายการแรกเลยเนี่ย
เป็นกำลังใจครับลุงครับ ครับ ทนายตั้มล่ะครับมีอะไรอยากจะ บอกคุณผู้ชมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจริงๆแล้วพูดไม่ออกแล้วแหละตอนนี้นะครับก็ สำหรับคนที่คาดหวังนะครับก็ ขอให้เชื่อมั่นในผมแล้วก็ทีมงานทนายประชาชนนะครับว่าเรื่องนี้ผมจะทำความจริงให้ปรากฏกับสังคมนะครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดจะทำให้สังคมเนี่ยได้รู้ว่าถึงแม้เราจะสู้ในมุมที่สว่างเอาไปสู้กับความมืดนะแต่ความสว่างเนี้ยจะชนะความมืดได้นะครับ
คำถามสุดท้าย มันมีไหมครับ ในโลกนี้ จริงๆเลยนะที่มันจะทำให้ผิดกลายเป็นถูกได้นะ
ทำให้ผิดกลายเป็นถูกได้มีครับผมว่ามีหลายๆหลายๆคนหลายๆเคสนะครับที่ ทำให้ผิดเป็นถูกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เคสเนี้ยทำให้ถูกเป็นผิดอ่ะผมว่ามันยิ่งแย่ นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้มันถูกต้อง
คือ ผิดกลายเป็นถูกมันมีเยอะแต่ไอ้ที่จะทำให้ถูกกลายเป็นผิดเนี่ยมันจะยิ่งแย่ถ้าเกิดว่า
มันจะยิ่งแย่ครับมันจะยิ่งแย่กับสังคม
ใครทำให้เป็นอย่างนั้นจะยิ่งแย่กับสังคม
ถูกต้องครับ
อ้าวโอเคมันก็ชัดเจนกับคำพูดของทนายตั้มนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ
ครับ
ขอให้ร้องไห้ครั้งนี้เป็นการร้องไห้ครั้งสุดท้าย
ครับ
นะฮะแล้วก็อยากให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็ยังมีคนที่ยืนอยู่ข้างๆทางลุงและคุณป้าอีก ค่อนประเทศเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดร.ติว G5 Essence นะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนและเครื่องสำอางมิสทีนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ